เจอคีห้าหนึ่งแปดสามพอดี ลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึก สำหรับทริปนี้ไปฉะเชิงเทราค่ะ เข้ามาทันพอดี เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึกไปแล้ว คิดว่าจะมาไม่ทัน ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุก เช้าวันเสาร์ที่เจ็ด เดือนสิบ สองห้าหกหกค่ะ ย่านสถานีกรุงเทพ วันนี้ขบวนธรรมดาที่ สองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินทร์บุรี ออกจากสถานีกรุงเทพ แปดโมงหนึ่งนาที สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นรถดีเซลราง ขบวน สองแปดหนึ่ง ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างมีความสุข ส่วนเราคนที่ถ่ายคลิปรถไฟก็ได้แต่มอง แล้วก็ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุข ปลอดภัยเวลาที่เดินทาง ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้โดยสารด้านในก็ลากกันน่าดู ที่กำลังเข้ามาเป็นรถดีเซลรางเช่นกัน เช้านี้เจอแต่ดีเซลราง เป็นขบวน สามห้าหก ก็จะเข้ามาเวลานี้ตลอด วันนี้เข้าในชานชาลาที่ สิบเอ็ดถ้าชะลอตรงนั้นน่าจะมีเจ้าหน้าที่ลง สำหรับที่มาจากชุมทางบ้านหนองปลาดุกก็จะห้าคัน เดี๋ยวไปดักขบวน สามเจ็ดสอง ว่าจะเข้ามาในชานชาลาที่เท่าไหร่ วันเสาร์ก็จะดูเงียบๆค่ะวันนี้ หลังจากที่ขบวนท่องเที่ยว คีห้าหนึ่งแปดสาม ออกจากสถานีกรุงเทพ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีก็จะดูเงียบๆไป ตอนนี้ก็จะมีแค่ในชานชาลาที่แปด เป็นริ้วของ สองศูนย์หนึ่ง และในชานชาลาที่สิบ เป็นริ้วของขบวน เก้าแปดห้า ตอนนี้ แปดโมงสิบเอ็ดนาที ขบวน สามเจ็ดสอง ยังไม่เข้ามา สามห้าหก ออกจากชานชาลาที่สิบเอ็ด น่าจะเข้าไปในโรงจอดรถดีเซลราง ลั่นใส่กันใหญ่เลย วันนี้ จี อี เค สี่ศูนย์สี่สี่ หัวรถจักรประวัติศาสตร์ เพื่อนกันกับ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ที่ทำวีรกรรมในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พุ่งชนหัวลำโพง กับเพื่อนๆ วันนี้มาทำสับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพ ตอนนี้น่าจะลากริ้ว เข้ามาไว้ในชานชาลาที่เจ็ด
จะซื้อตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเลขที่ สองหกหนึ่ง กรุงเทพปลายทางสถานีหัวหิน เที่ยวขณะเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ขบวนรถธรรมดาเลขที่ สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก เที่ยวขณะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่านผู้โดยสารสามารถซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องที่เปิดให้บริการขอบคุณค่ะโปรดทราบท่านที่เดินทางมารับญาติมิตรของท่านเดินทางมากับที่ สามเจ็ดสอง จากปราจีนบุรีกรุณาเข้ารับได้ชานชาลาที่หกขณะนี้ขบวนรถเลขที่ สามเจ็ดสอง จากปราจีนบุรีได้เข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่หกขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาทำขบวนที่ไปฉะเชิงเทรา หรือว่าขบวนสามหนึ่งสาม เอาเข้ามาจอดเร็ว จะเอามาทำขบวนอะไร เป็นสองหกหนึ่งหรือเปล่า สี่ศูนย์สี่สี่ จี อี เค วันนี้มาสับเปลี่ยน สามห้าหกก็กำลังออกไป เบี่ยงเข้าในชานชาลาที่หก ปูวิ่งออกไปเพื่อที่จะสับเข้ามาในชานชาลาที่หก ลากริ้วขบวนสามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง ผู้โดยสารก็กำลังลงจากขบวนรถ ว่าจะรอให้ปู่ สี่ศูนย์สี่สี่ เข้ามาลากขบวน สามเจ็ดสอง ออกไป แต่คงไม่ทันแล้ว เพราะตอนนี้ แปดนาฬิกายี่สิบนาที เดี๋ยวคงต้องเข้าไปทำงาน ตอนเที่ยงจะเข้ามาอีกทีวันนี้วันเสาร์ที่เจ็ด เดือนสิบ สองห้าหกหก ตอนเย็นออกมาทันขบวน สามเจ็ดหนึ่ง พอดี กรุงเทพปราจีนบุรี วันนี้จะไม่ได้ไปกับขบวนนี้ค่ะ จะเข้าไปดูในโถงหัวลำโพง เหมือนจะมีงานอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูด้วยกัน แต่ตอนนี้ก็ส่งขบวน สามเจ็ดหนึ่ง ไปก่อน และในชานชาลาที่ห้า มีรถดีเซลรางจอดอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นรถแดวูหรือเปล่า เพราะเหมือนตู้แอร์ทั้งหมดเลย
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณสามนาที
สัญญาณ ไฟเขียว กำลังจะ
จะได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามเจ็ดหนึ่งกรุงเทพปลายทางปราจีนบุรี
ไฟเขียวเปิดขึ้นแล้วในชานชาลาที่เก้า
เที่ยวกำหนดเวลา
อันสตอม สี่หนึ่งสามแปด วันนี้ทำขบวนธรรมดาชานเมืองที่ สามเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพปราจีนบุรีออกไปแล้วค่ะ สี่หนึ่งสามแปด อันสตอม วันเสาร์ก็จะโล่งๆ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ไปละค่ะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูข้างใน แล้วก็จะไปดูรถดีเซลรางที่จอดอยู่ในชานชาลาที่ห้า สำหรับขบวนที่จอดอยู่ในชานชาลาที่ห้า เป็นขบวนจัดเฉพาะ ไม่รู้ว่ามาจากไหนค่ะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูที่ป้ายว่าเป็นรถขบวนพิเศษอะไร ริ้วที่กำลังเข้ามาก็จะเป็นของขบวน ที่ เก้าแปดห้า สำหรับพรุ่งนี้ ปู่ จี อี เค วันนี้ที่ทำหน้าที่สับเปลี่ยนลากจูงก็จะเป็น สี่ศูนย์สี่สี่ หนึ่งในตำนานผีสิง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พากันเข้ามาในสถานีกรุงเทพหัวลำโพง โดยไม่มีคนขับ และในครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ใน บ้านเรา ดูข้างในจะคึกคักมาก เดี๋ยวจะออกมาอีกที จะเข้าไปดูในโถงหัวลำโพงว่ามีงานอะไร ตอนนี้หกโมงครึ่ง สองแปดสี่กำลังเข้ามา วันนี้ผู้โดยสารเยอะมาก ขบวนธรรมดาที่ สองแปดสี่ ได้อันสตอม สำหรับขบวนธรรมดาที่ สองแปดสี่ จากบ้านพลูตาหลวง ก็จะเป็นอันสตอม สี่สี่หนึ่งหก วันนี้เข้ามาจอดในชานชาลาที่ เก้า สถานีกรุงเทพ หกโมงครึ่ง ตอนแรกว่าจะมาดูขบวน สองเจ็ดหก แต่ออกมาไม่ทัน มัวแต่ถ่ายหนัง มัวแต่ถ่ายงานด้านใน ตอนนี้ก็คงจะต้องกลับแล้ว พี่ๆเพื่อนๆมองเห็นกันไหม ในแต่ละชานชาลา ที่สถานีกรุงเทพมีทั้งหมด สิบสอง ชานชาลา แต่ตอนนี้ก็มีแค่ขบวนธรรมดา ขบวนชานเมือง และขบวนท่องเที่ยวเท่านั้นที่ยังอยู่ในสถานีกรุงเทพ แต่ถ้ามีงานก็คึกคัก อย่างเช่นวันนี้ สำหรับริ้วเหล่านี้ก็จะมีขบวน เก้าแปดห้า ขบวน สองศูนย์หนึ่ง และ สองหกหนึ่ง ที่จะออกจากสถานีกรุงเทพในวันพรุ่งนี้ ตอนแรกว่าจะรอขบวน สองหกสอง ค่ะ แต่วันนี้ล่าช้า วันนี้กลับบ้านใช้ เอ็ม อาร์ ที ค่ะ ตอนนี้รถอยู่ที่สถานีหัวลำโพง สถานี เอ็ม อาร์ ที เมื่อกี้เพิ่งไปหยอดเหรียญมา ตอนนี้ สองทุ่มสามสิบห้านาที ฝั่งนู้นคนเยอะมาก ฝั่งที่จะไปเยาวราชรถเข้ามาแล้วค่ะ วันนี้รอราวห้านาทีสำหรับขบวนนี้ ด้านในก็เต็มไม่มีที่นั่ง ต้องยืนแล้วก็ไปต่อรถ บี ที เอส ที่สุขุมวิท ตอนนี้กำลังจะไปต่อ บี ที เอส ที่อโศก กำลังจะขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที คนเยอะมาก อีกสี่นาทีสามทุ่ม แต่ผู้คนก็ยังเดินทาง วันนี้ไปแลกตั๋วโดยสารมาค่ะ ได้ห้าเที่ยว ก็เลยจะใช้บริการกับ บี ที เอส เมื่อกี้ที่ฉันจำหน่ายตั๋ววุ่นวายมาก ขึ้นมาบนชานชาลาแล้วค่ะ สามทุ่มห้านาที ลงแล้วค่ะ เดี๋ยวปล่อยขบวน บี ที เอส นี้ก็จะเข้าบ้านแล้ว เจ้าหน้าที่ปิดประตูหลังจากที่ผู้โดยสารเข้าหมดแล้วและให้สัญญาณ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วจริงๆ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ